ป้อครับ
ครับ
ตี้ผมหันเนี่ย เปิ้นฮ้องว่าใดครับ
ปอบเก็บเมี่ยงครับ อันนี้นะ
ปอบ ปอก
ปอบ
ปอบ
ปอบมือใส่เก็บเมี่ยง
อ๋อ ปอปลา
ครับ ปอปลา
ออ่าง
บอใบไม้
อ๋อ ปอบเก็บเมี่ยง
ครับ
จื้อเต็มคือปอบเก็บเมี่ยง
ปอบเก็บเมี่ยง
นี่ อันนี้ป้อแป๋งคนเดียวกา
ครับ
มาทำมาจากหยังครับ
ทำมาจาก อันนี้มันเป๋นอลูมิเนียมเป๋นลำโพงเก่า
อลูมิเนียม ลำโพงเก่า
เอามาตัด
ตัดใส่แล้วออกต๋ามนี่
บ่มาครับ บ่มีออกมีเชื่อมหยังสักอย่าง ตัดแล้วเจาะ
อ๋อ เจาะ แล้วอันนี้ใบมีดนั่นคือทำมาจากหยัง
ใบมีดตั๋วนี้นี่ใบมีด เป๋นใบมีดโกน
มีดโกน
ใบมีดโกน
เอามาใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
อ๋อ ถ้าอันนี้มันหมดคมก็เอาใบใหม่มาใส่ได้เลย
เปลี่ยนมาใส่ได้เลย
อ๋อ อันนี้สำเร็จ อันนี้แบบสำเร็จของป้อเนาะ
ครับ
อันนี้ป้อทำเองเลย
ทำเลย ทำเอง
นี่ คนเดียว ป้อนี่เฮาเก่ง เจ้าหมู่เจ้าจุม สวัสดีครับ นี่ อันนี้คือเจ้าของผลงาน อันนี้เปิ้นปอบเก็บใบเมี่ยง ปอบใบเมี่ยง
ครับ
แล้ววิธีก๋านใจ๊ล่ะครับป้อ
ก็ใจ๊ใบมีดเนี่ย เฮาจะไปเก็บกับใบมัน สมมุติอันนี้เป๋นใบเมี่ยงเฮาจะก๋ำอย่างนี้
ครับ
แล้วใบมีดมันจะกัด
ครับ
เฮาจะก๋ำ
เอ สะบัด ต้องขอรบกวนป้อสาธิตหื้อผ่อละ เพราะว่าคือรุ่นใหม่ ก็คนบ่คุ้นเคยนี่ก็บ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
เออ นี่คือวัสดุอย่างนี้เนาะ
ครับ
ถ้าผมไปโทษ ผมเอาไปถามนี่ หลายๆ คนก็บ่ฮู้จักแน่
บ่ฮู้จักครับ
แต่ถ้าคนตี้มีประสบการณ์ก็จะฮู้จัก
ฮู้จักอยู่
ปอบใบเก็บเมี่ยง
ปอบเก็บเมี่ยง
ปอบเก็บเมี่ยง ป้อสาธิตผมสักหน่อย วิธีก๋านใจ๊อ๋อ
เดี๋ยวไปเอาต้นอันนั้น
ครับ
ต้นหญ้าใบนั้น
นี่คือผมอยู่ตี้บ้านป๊อกครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมเหมย มาได้ความฮู้
ต้นเมี่ยงแต่มื้อนี้มันก็บ่มี สมมุติอันนี้เป๋นต้นเมี่ยง
ครับ สมมุติเนาะ สมมุติเนาะ
สมมุติ อันนี้เฮาจะก๋ำมาอย่างนี้ แล้วเฮาเก็บอย่างนี้เลย
ครับ ป้อจ้าๆ เน่อ อ๋อ วิธีเปิ้นเอาจ้าๆ เปิ้นก็จะค่อยๆ ดึงอย่างนี้เนาะ แต่ด้วยความชำนาญเนาะป้อเนาะ
ครับ
อ๋อ อ๋อ นี่มันสะดวกเหลือเปิ้นเนาะป้อเนาะ
นี่มันสะดวก มันคม
คม เก็บนี่เลย สมมุติอันนี้เป๋นใบเมี่ยงเนาะ
ครับ มันจะไว้หู
ครับ อ๋อ มันก็จะได้ใบเมี่ยงมาอีกแล้วเนาะ ต๋ามตี้เฮาเก็บ แต่ปกติใบเมี่ยงมันน้อยกว่านี้นะป้อเนาะ
มันน้อยกว่านี้ แต่บางต้นมันก็ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่านี้ เนี่ย
อันนี้เป๋นก๋านสาธิต
แล้วมันจะเป๋นหูอย่างนี้
ครับ อันนี้แป๋งยากก่อป้อนี่
แป๋งแต่มันบ่ยาก เฮาเกยแป๋งแล้วมันบ่ยากครับ
ครับ บ่ยากเนาะ
บ่ยาก
อ๋อ คนดี คนมีฝีมือเนี่ยเนาะ
ครับ
กึ๊ดอะหยังก็ได้หมดน่ะ ผมขอผ่ออีกกำว่าป้อ
แต่ละอันมันจะบ่เหมือนกั๋น รูปแบบของก๋านแป๋งบ่เหมือนกั๋น บางตี้ก็แป๋งเป๋นอย่างนึ่ง
มันบ่เหมือนกั๋นนะป้อเนาะ
ครับ บ่เหมือน
อ๋อ อันนี้คือเอาไว้สำหรับ 10 นิ้ว ถ้ามือซ้ายมือขวาเหมือนกั๋นหมด
ตัด ถ้ามือซ้ายก็ตัดแหมข้าง
อ๋อ
อันนี้มือขวา
อันนี้มือขวา เฉพาะมือขวา
เฉพาะมือขวา มันจะ
มือซ้ายก็แหมข้างนึ่งนี่เนาะ เออ อันนี้ตึ๊ดๆๆ นี่เอาใบมีด อ๋อ ป้อนี่จ่างออกแบบเนาะ เอามาแล้วก็ใบมีด ใบมีดโกนเนี่ยมาซุกตรงนี้ได้เลยเนาะ
ครับ
ถ้านี่หมดคมก็เปลี่ยนอันใหม่ได้
เปลี่ยนได้
อ๋อ มันก็อยู่มันอี้เนาะ เออ แปงกั๋นนี่ป้อ
อันนี้ถ้าแป๋งขายเขามาซื้อผมก็ เขามาสั่งผมก็อันละ 30
อันละ 30
พร้อมใบมีด
ครับ ปี้น้องบ้านป๊อกนี่เปิ้นยังใจ๊นี่อยู่เนาะ
ใจ๊อยู่
เป๋นอุปกรณ์สำคัญ
ครับ
ในก๋านตี้จะทำมาหากิ๋น
ครับ
ถ้าบ่มีมีดอย่างอี้
บ่ลุกแล้ว
บ่ลุกแล้วเนาะ
บ่ลุกแล้ว
เข้าป่าก็เข้าป่าบ่ได้เนาะ
เข้าป่าก็เข้าบ่ได้ มันมื่นไปหมดอะ
มื่นนี่เนาะ
แต่ก่อนๆ เดิมแต๊ๆ เนี่ยเปิ้นจะบ่ใจ๊กั๋น
สมัยก่อน
สมัยปู่ย่าตายายนี่เปิ้นจะบ่ใจ๊ ใจ๊กับมือเก็บอย่างเดียว
มือดึงนี่นะ
มือดึงอย่างเดียว
แล้วต๋อนนี้เปิ้นมาเริ่มต๋อนไหนนี่ถึงมาเปลี่ยนแบบนี้ก่อน
มัน พอมันมีก๋านเปลี่ยนแปลง อายุมันมีก๋านเปลี่ยนแปลง มันต้องก๋านหื้อมันโวยอะ หื้อมันได้นักอะ
อ๋อ โวยขึ้น
ถ้าใจ๊มือเก็บมันจะจ๊า มันเหนียว
สมมุติ 1 นาทีได้กี่ใบเอาฮะ อย่างเงี้ยปะ
โอ้ ถ้านับเป๋นใบนี่มัน 1 นาทีนี่มันได้เป๋นมัดเป๋นก๋ำมอกอี้แล้วล่ะ ก๋ำเต็มมือแล้วนะ
เต็มมือเลยนะ
เต็มมือ
เป๋นเกิน 100 เนาะ
เกิน 100
แต่ถ้าบ่ใจ๊นี่
จะได้เกิ่ง
เกิ่งเดียว อ๋อ อันนี้เป๋นอุปกรณ์ในก๋านเก็บใบเมี่ยง ซึ่งหลายๆ คนบ่ฮู้จักแน่ ผมเองนะ ผ่อเผินๆ นี่ถ้าป้อบ่เอามาบอกนี่นะ ก็อาจจะมองครับ เอ๊ะ นี่คือหยังนี่เนาะ แต่อันนี้คือปอบเก็บใบเมี่ยง ปอบใบเมี่ยงนี่เนาะ จะต้องเป๋นจาอี้ แล้วป้อ ผมถามก่อน ถ้าสมมุติถ้าใจ๊แบบอุปกรณ์กรรไกรแบบสมัยใหม่ตี้มันเป๋นกีมนะ ดีก่อ ได้ก่อ
มันจะยุ่งยากกับก๋านตัดแล้ว เพราะว่ามันจะ มือซ้ายเนี่ย เฮาจะไปก๋ำใส่อย่างใด เฮาจะตัดอย่างใดเนี่ย
อ๋อ
มันจะยุ่งยากตรงนั้นน่ะ
แต่อันนี้มันสะดวกกว่าเนาะ
อันนี้มันสะดวกกว่า
อย่างตี้ป้อสาธิตผ่อเนี่ยนะ เออ ก๋ายเป๋นอุปกรณ์สำคัญของปี้น้องบ้านป๊อก หรือว่าปี้น้องตี้เก็บใบเมี่ยงเนาะ
ครับ
<laughs> จะหมดจะจุมครับ อันนี้คือเปิ้นฮ้องว่าภูมิปัญญาเนาะ ครับ ตี้ได้เฮียนฮู้กั๋นมา แป๋งโดย เปิ้นฮ้องว่าภูมิปัญญาตี้แป๋งกั๋นมา คิดค้นกั๋นมาจ๋นมาเป๋นจาอี้เนาะ โอ้ ขอบคุณครับป้อครับ ตี้ได้ความฮู้กับผมเน่อ ปอบใบเมี่ยง
ครับ
จื้อฮ้องธรรมดาก็ปอบใบเมี่ยง
ปอบเก็บเมี่ยง
ปอบเก็บเมี่ยง ครับ เจ้าหมู่เจ้าจุม อันนี้คือปอบเก็บเมี่ยง ครับ นี่นะครับ สำหรับมือขวา
ครับ
<laughs> ขอบคุณครับป้อครับ
ครับ ครับ
ครับผม